แค่นี้แหละ
โอเคพี่
ลองเล่นได้เลยไม่ต้องเอารถบอร์ดเยอะก็ได้ถ้ารถบอร์ดเยอะมันก็ต้องยิ่งโหลดนาน
อืม
มันจะโหลดตามจำนวนคัน
อืม
เหมือนตอนนี้
แล้วพวก
39 คันได้10 คัน
เกียร์ต้องมาปรับปะเนี่ยพี่
เกียร์เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้
ได้
ไม่เป็นไรเราเล่นในนั้นเราสามารถปรับไปได้ไปเรื่อยก็ได้
ได้นะพี่ อยากให้แบบว่า ตัว E นี่แบบว่าเกียร์
อืม
เพิ่มเกียร์
เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตัว Q
ได้มันตั้งได้มันตั้งได้เดี๋ยว พี่พาเดี๋ยว
K
พี่สอนตามมันมีคลิปสอนอยู่นะ สอน
มีใครมาหรือยังครับ
แล้วสมมติผมไปหารถใน YouTube มันแจก เราก็ลากลงก็ได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ลากลงแบบนี้ได้แหละก็เหมือนกันนี่แหละก็เป็นไฟล์รถ แค่นี้แหละลากสนามลงลากรถลง
เอ้าทำไมไม่มีอะไรขึ้นมาหน้าจอเลยอะ
อืม
แล้วออนไลน์นี่ผมต้องทำไงเนี่ย
ออนไลน์เดี๋ยวค่อยไปดูทีว่ามันเดี๋ยวค่อยไปดูห้องทักซิ่งอ่ะสำคัญคือห้องทักซิ่งนะ
ครับ
ครับไม่งั้นก็
พยายามโหลดตัวนั้นให้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่พยายามโหลดตัวนั้นให้ได้ ตัวทักซิ่ง
โอเคพี่
เดี๋ยวนะ
ก็มันก็มีแล้วนะทำไมมันกดเข้าไม่ได้คือยังงง
ค้างอีกแล้ว ค้างอีกแล้ว มายัง
ตอนนานเอาเรื่องนะเราโหลดนานโหลดถ้ายิ่งกดเยอะรถบอดเยอะยิ่งนาน
พี่ไม่พูดเลยเมื่อกี้ <laughs> น่าจะมาเทสสักสองคัน รอสักห้าคันเลยมั้งเมื่อกี้
เออไม่เป็นไรปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วนานเออของพี่ก็นะ นานทุกคนแหละ
ถ้าไม่ปกติคือไม่นาน
แล้วนี้ต้องมอสตรงกันใช่ไหมพี่ถึงจะเล่นกันได้
ใช่ใช่ มันมีการสร้างห้องได้เลยนะสร้างห้องสร้างอะไร
โอ้โหรถโคตรเยอะเลย รถโคตรเยอะเลย
แต่ลองให้น้องวุฒิอันนี้อยู่ ลองสร้างอยู่
สวัสดีครับ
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 โคตร
อยู่
ยูอยู่ไหนยู
ครับพี่
มีสมาชิกใหม่มาคนนึงน้องชน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายุเท่ากันเลย รุ่นเดียวรุ่นเดียวกับยูกับวุฒิเลย
สวัสดีครับพี่ เล่นอยู่ไหนอะพี่ตอนนี้
อยู่อันเนี้ย เซิร์ฟหลัก
หึ
รถเก๋งอะเซิร์ฟหลักรถเก๋งอะ
อ๋อพี่เล่นอะไรอยู่อะ ป้า
เออเดี๋ยวมาดู
ยูอยู่ไหน
โอ้ยผมยังไม่ได้เข้า
อ้าว
พี่เล่นคันขาว
คันขาวพี่จุพี่อยู่ตรงไหน
คันขาวอยู่พีทอยู่เลยกำลังจะออก
ผมก็อยู่พิษนี่แหละ
ผมต้องเขียนไว้เนี่ยชน19เนี่ย
ฮะ
ต้องเขียนด้วยไหมเนี่ยว่าชน19อย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่เขียนเองเดี๋ยวพี่เขียนให้
พี่คันหลังปะเนี่ย
โอเคพี่
คันที่ตามหลังผมปะเนี่ย
ใช่แม็กไม่เขียนให้
ผมไปจูนในนั่นมา
จูนอะไรวะอยู่
RX7
แล้วมันจูนเองได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
จูนอะไรกันจูนเครื่องจูนอะไรอ่ะ
มันกระตุกจังวะ
จูนเกียร์ปรับ แคมปรับโช้ค ปรับ ยาง ปรับอะไรอะช่วงล่าง
ไปแม็ก จอดข้างหน้านู่น
ถามพี่แม็กเดี๋ยวนั่งมึน
ไปจอดที่เดิม
อยู่กับ จูนรถ
ผมกินข้าวเสร็จแล้วอยู่ยังไม่เสร็จเลย
ก่อนหน้านี้
ก็จะดูได้
แม็กจอดรอที่เดิมอ่ะจอดรอที่เดิมอ่ะ
ก็ความเร็วอ่ะพี่แม็กมันถึงไอ้นั่นอยู่แล้วอ่ะความเร็วมันถึง300อยู่แล้วใช่ไหม
นี่พี่
แต่ว่า ไอ้ที่สงสัยอ่ะก็คือ
สวัสดีครับสวัสดี3คนนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เราอยากให้รถมันนิ่งอ่ะทำได้ไหม โอ้ยง่วง
ต้องศึกษาดูให้ดีอีกทีหนึ่งเอาพี่อ่านเป็นอะไรอ่ะ
พี่เล่นอะไรอ่ะ
R34 สีน้ำเงิน
อ๋อ ผมซีวิกอ่ะ
ชอบ ไม่อยากได้ GTR ล่ะทำไมล่ะ เนี่ยพี่ลงสะพานมาแล้วก็จอด
แม็กอยากได้ GTR
ทางด้านขวาเลย อะไรนะ
แม็กอยากได้ GTR
อ๋อเห็นละ
ไม่อยากได้ GTR
ผมเพิ่งขับออกมาเมื่อกี้
ไปไหนแล้ววะ
ขับไปแล้วเหรอออกไปแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
ใช่พี่เทสรถเทสรถ
พี่อ่านไลฟ์สดปะเนี่ย
ไม่ได้ไปครับ
ว่าจะดูซะหน่อย
มันอันนี้ไง FPS มันน้อยอ่ะแล้วก็ถ้าเปิด TikTok ด้วยยิ่งหนัก
นี่ของผมนี่แล้วใน YouTube นี่
นี่
วิ่งโคตรนิ่งเลยพี่50เสร็จปั๊บลงมาเหลือ6เลยเนี่ย
เหรอ
ส่งให้รู้หน่อยอยากรู้
ส่งให้ใครดูให้ยูอ่ะ
ให้ผมไหม
ให้ชน
ชน
อ๋อ เนี่ยเหรอ
แม็กส่งให้น้องชนดูหน่อยดิ
จัดไป
หรือว่าชนเข้ามาวิ่งนี่ก็ได้นะตัวเองก็เข้าอันนี้ได้เลยรถเก่งอ่ะ
เอออยู่เอ้ยเข้าได้ดีกว่าลองเข้าใหม่ดูลูกเมื่อกี้มันอาจจะเป็น error สักนิดสักหน่อย
ชนเข้าได้ เมื่อกี้มันจอยแล้วจอยได้แล้ว
เมื่อกี้จอยได้ลองเข้ามาดู
อันนี้ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยพี่
ฮะ
อันนี้ยังไม่ไปไหน
สวัสดีครับวุฒิเปิดไมค์
ยังหมุนติ้วติ้วอยู่เนี่ย
อ๋อ
แล้วพี่อัน
โหลด ไอ้นั่นอะโหลดนาน เอ้ย
ดูวุฒิดิเขาไม่เปิดหูนะแต่เขามาเม้นกับผมเนี่ยสวัสดีครับเนี่ยดูดิ
มันไม่อยู่
มันไปไหนแล้วมันเม้นอยู่นี่
อ๋อ
มันไปซื้อของ
มันออกไปข้างนอก
มันเม้นอยู่นี่
ก็มันเอาโทรศัพท์ไป
กูแล้วปวดหัว
เออ อยากให้มันอ้ยู่ให้ได้เลยอ่ะ
โอ ย กูลั่น
งงเลย ก็งงกับพี่แม็กนะมันไม่อยู่
อยากให้มันอยู่ไง
เฮ้ยแม็กมีเพื่อนมาว่ะเอาแล้วว่าโอ้โห
เอาอีกแล้วเหรอผมจะตีลังกาให้ดูอีกแล้วนะถ้าไม่งั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บรอผมงานรอผมงาน
มามามา
เออรออยู่ก่อนรออยู่ก่อน มีภาษานี้ว่าภาษาแรอะไรเนี่ย
มึงใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาบังกูเนี่ยกูจะจูนล้อไอ้เหี้ย กูจะเซ็ตล้อกูเนี่ยมึงมาบังกูเนี่ย
ดู แล้วเขาเดือดจัด วุฒรีบมาวุฒ
ค่าเฉียง มันมีแบบ
คันนี้ของใครคันหลังเนี่ยคันหลังของใครเนี่ย
เดี๋ยวพี่บีบแต่หาเขาหน่อย
อุ้ย ใครเนี่ย
มันมีแบบไอ้นี่ด้วยพี่อ่าน ปรับล้อแบะปรับล้ออะไรเงี้ยปรับล้อ หันเข้า ตัวถังอะไรเงี้ยมี
อันนั้นมันสำหรับรถ drift อยู่เราไม่ได้ drift
มันปรับให้รถนิ่งขึ้นได้พี่
หรอ
เราไม่ได้ดิฟส่วนมากเราจะดับ
ปรับ camber มันปรับเกี่ยวกับไอ้มุมการ drift การอะไรนี่แหละให้ drift กว้าง
ใช่ใช่
drift อะไรนะ
นิ่ง ใช่แล้วก็พวก suspension เนี่ยผมปรับดูคือมันก็นิ่งขึ้นอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ใช่
MPN
เพราะว่า
Gamer V2 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกดกระดิ่ง
ปกติอะตอนออกตัวเงี้ยถ้าเราเหยียบเลยเนี่ยรถตูดมันปรับไง
ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเวลาลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม
ลองปรับดู ตูดมันหนัก แต่ซีวิกมันปรับไม่ได้ กูไม่น่าเอามาเลยกูน่าจะเอารุ่นอื่นมา เว้ย
อันนี้ก็มีอาจจะมีแบบ
เกียร์ก็ปรับไม่ได้ปรับได้นิดเดียว
กระตุกกระตักบ้างก็ขออภัย อันนี้รถยูใช่ไหมด้านหลังเนี่ย
ไม่ใช่ผมเพิ่งออกนี่
แล้วรถใครรถจะเอารถที่จะเอากับเราเหรอ
เนี่ยผมกำลังลงสะพานมาเนี่ย
หรือว่าวุฒจะซุ่มเปล่า และประเด็นไม่ใช่อะไรนะไปตั้งค่าผิด จากเปลี่ยนมุมกล้องสี่เหลี่ยมไปเปลี่ยนเป็นอันนี้เฉยเลย ไฟเลี้ยว เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใหม่
เปิดยังไงไฟเลี้ยวอ่ะ
นี่ไง มาดูมา
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงไฟเลี้ยว
แป๊บหนึ่ง
มาดู
พี่ stream เลยนะ
ใน YouTube กำลังจะกลับแล้วพี่โอเคเดี๋ยววุฒมา
ไม่ต้องเติม
มาดูไฟเลี้ยวนี่มาดูมา นี่เปิดให้ดูเลย
แป๊บหนึ่ง
มันจะเอาจัดเลยพี่คันเนี้ย
ไปที่ไหน
นี่ลงสะพานมาแล้วก็ตั้งขวาเนี่ย
ตั้งค่าในไหน ไม่ หมายถึงเปิดตั้งค่าตรงไหน
ตั้งค่าในตัวเกมนนที่พี่ไปตั้งค่าตัวนี้พี่ตั้งค่าไม่เป็นเหมือนกัน
โอ้โหตั้งค่าในตัวเกมช่างเถอะ
นี่ไง นี่ไง
เปลี่ยนรถด้วย
แม็กไป ไป
ไปไหนล่ะยูมาแล้วเหรอ
เปลี่ยนรถอยู่
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้พวกมากันไงชนกันไง
โห กำลังจะไปเลยจ้ะ
เตรียมตัวมากำลังจะออกมาละเตรียมตัวนะ
ชน มันเอาวะพี่มันเอาอยู่มายัง
ผมแต่งจูนรถอยู่
ไปไปไปก่อนไปก่อน
งั้นเราไปก่อนนะ
เดี๋ยวถอยหลังนะ
ไปก่อน ผมอีกสักแป๊บสัก10 นาที นั่งปวดหัว
เขารอดันเราไม่ต้องไปไวเท่าไหร่หรอก วิ่งแค่200พอ
เอ๊ะพี่ก็200พอ
อุ้ยพี่นานจัดเลย
บอกแล้วรอดันเรา
รอไปก่อนรอไปก่อนรอบแรกมันจะนาน อุ้ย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 ดันดันเรียบร้อยเจอกูไปเจอกูไปจุกกระตุกไปเจอกูไปกูกระตุกนี่เอาเรื่องดิ
กูกระตุก เอาอีก
ตีลังกาไปดิ
โอ้ กูจะบ้าตาย เจอกูกระตุกเดียว
ตีลังกาไปดิบอกแล้วชิวๆ อุ้ย GTR มา GTR มาเดี๋ยวไปเจอกูกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลิ้งกลิ้ง
โอ้ชนชน
โอ้บินบินบินตกแมปเรียบร้อย
พี่ยังไม่ตกอ่ะ
โชคแข็ง โชคต้องแข็ง
มันมีแค่จูดอะพี่ไอเนี่ยมันไม่มีตั้งค่าแล้ว
เข้าพี่ดิพี่มันมีอยู่แล้วตั้งค่ารถ
เอ้ยกดผิดเรียบร้อย เดี๋ยวนะกดผิดแล้วไหนๆกดผิดแล้วเดี๋ยวไปตั้งค่าแป๊บนึง
เย่ GR86 Performance มึงนี่โคตรกระจอกเลยเฮีย
โอ้ไปละรอไปละไม่ไหวละ
เดี๋ยวพี่อันเดี๋ยวผมเข้าไปแป๊บนึงผมขอตั้งค่านี่แป๊บ
ได้
โอ้โห ความเร็วมึงแค่เท่าไหร่เองเนี่ยไอ้เฮีย288สภาพเถอะ
ต้องใช้อันนี้แหละ ตัดสแตมป์ อะไรนะ Audio Control
เว้ย GTR 2คันออกไปแล้ว
นี่ได้แล้ว มันมีตั้งค่า
อืม
ชนเข้าได้ยังชน ชน
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ได้ยินไหม
ครับได้ยินได้ยิน เข้าได้ยัง
มันไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ไม่รู้เป็นไร
กดออกก็ได้กด restart เครื่องใหม่ก็ได้
มัน อ้าว ไม่พี่เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอดู
ได้ได้
มันเข้าไปหน้าเกมอะพี่ แต่ไม่รู้ขยับอะไรไม่ได้เลย
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
เออ ลองกดคันเร่งดิเร่งอะไรได้ปะ
ใช่ซุปเปอร์คันแดงป่ะนี่
เร่งได้พี่
เร่งได้เออเปลี่ยนเกียร์ดิมันเปลี่ยนเกียร์ปะ
เปลี่ยนเกียร์ยังไงอะ
ยูมันเปลี่ยนเกียร์ยังไงนะยูต้องถามยูอะ
ทำไมใช้อะไรอ่ะ
เปลี่ยนเกียร์ไงพี่ เร่งได้อย่างเดียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ต้องถามว่าใช้อะไรใช้อะไรเล่น
คีย์บอร์ด
ไม่ได้ยินเลยพี่
คีย์บอร์ดผมไม่รู้ต้องถาม วุฒ มันมา
ต้องถามวุฒ แสดงว่าเข้าได้แล้วแต่ว่ามันไปไม่ได้ใช่
ต้องตั้งค่า
ไม่น่าหลุดเลย
ตั้งค่าให้ มันปรับเกียร์
ไม่น่าหลุดเลยเกียร์หายแล้ว
ไปตั้งค่าเดี๋ยวพี่ออกเดี๋ยวพี่ไปดูให้ ออกไปดูห้องตั้งค่า
ในดี
กด X ก่อนเลย X ออกเลย X ออกจากห้องเลย อันล่างสุดเลยเมื่อกี้กด ESC ใหม่แล้วก็กดล่างสุดเลย
อุ้ยทำไมเสียงดังวะกด X ตามพี่
ฮะ
ผมกด X เสียงโคตรดังเลยเมื่อกี้
กดอันล่างสุดเลยล่างสุดเลย
ออกเลยเหรอ
อ่าฮะ
เนี่ยมาละ
ไหนลองเข้าในออนไลน์ไม่ได้เหรอ
ไปที่ setting ครับ ขวาไม่ ขวาเมนูฝั่งขวาเลยแถบฝั่งขวาเลย
พี่
นั่นแหละเมื่อกี้
นั่นแหละ setting ครับ
อ๋อ
กด control setting แล้วก็มาที่ Assetto Corsa เลื่อนมาว่าฝั่งซ้ายเลยซ้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับใครอยู่ดูอยู่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคอมเมนต์กันมาได้นะ
ข้างล่างครับโอเค
คอมเมนต์กันมาได้เด้อ
กด control
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมฝากช่อง MPN Gamer V2 ด้วยละกันนะครับ
เลื่อนมาซ้ายสุด
ฝากด้วยละกันนะครับผม
ซ้าย
กดติดตามให้หน่อยนะ
บนสีแดง
ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่782คน83และขอบคุณครับ เข้ามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ช่วยกันหน่อยนะ
เลือก เดี๋ยวนะ
783คนแล้วตอนนี้เข้ามาพูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้นะครับผมไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับคอมเมนต์กันมาได้ตอนนี้คือเงียบจัดเลยนะ
เกียร์เพิ่มเกียร์ตัว E นะกดตรง space ก่อนกดก่อน กดข้างล่างอันที่สาม กดอีกทีหนึ่งแล้วก็กดตัว E
ตัว E
ครับ
มันขึ้นยังไงพี่
กดเยดเลย
เย็ดโอเค
อันแรกเลยครับ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคนครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งขวา ลดเกียร์อันนี้ลดเกียร์จะเอาเป็นตัวอะไรตัวที่สามแล้วกัน
อันนี้นะพี่
ไม่ใช่ โอเค กดเลย
เป็นตัว Q
กดเยด
ลงละที่ไม้ อ่ะพี่
มันมีตัวที่มันทับกันอยู่อะปุ่มอะ
เออ
นี่มาแล้ว
ว่ามีตัวที่มันทับกันอยู่
ของแท้มาแล้ว
ไม่เป็นไรลบไป แล้วก็เลื่อนลงมาอีกมีอะไรอีกบ้าง
พี่แล้วผมอยากให้เดินหน้าเป็นตัว M อะเปลี่ยนมาเป็นพวก M A
เป็นคันเร่ง
เสียง
คันเร่ง
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรกดเลย
ครับ
W มั้งนะ
ก็นั่นแหละพี่คือว่า W F W A
อะไรครับ
ครับ
คันเร่งเลี้ยวซ้ายจะ อันนี้เป็นเบรก
อะไรครับเนี่ยกระตุกจัดอะ
เป็นเบรก
เบรก
เบรกอะไรไม่ได้
สเปคด้วยว่ะพี่
แล้วแต่ ที่ถนัดเลยเราถนัดเลย อันนี้เป็นอันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้เลี้ยวขวา
นี่เลี้ยวขวา อยู่ อันนี้ซ้ายใช่ไหมพี่
ครับ เซตความไวของพวงมาลัยนะบนความไวของพวงมาลัยสามแถวบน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 สามแถวบน ไม่ที่มันเป็น ลงมาตรงกลางกลางจอเลย ความเร็ว ไปเยอะไปน้อยนะ โอเคไปก่อน
กระตุกเกิน
กดอันอื่นดิ ข้างๆเบน เลื่อนขึ้นบน
ไหนพี่
เลื่อนขึ้นบน
กระตุกเกิน
ขวาเอียงมาทางขวา
อยากขับมาแตงว่ะ
มีมันมีเนี่ย แต่ว่าในเซิร์ฟไม่มีมั้ง
เอาวันแรก
นั่นแหละพี่ผมอยากขับในเซิร์ฟเนี่ยแหละ
เอาไหน
ให้ผมเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้นเนี่ยพวงมาลัย
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเอออันนี้ไม่ต้องไปปรับมันเดี๋ยวลองไปเล่นก่อนถ้ามันไวมันช้าเดี๋ยวค่อยมาปรับมัน
ได้แล้วใช่ไหมพี่แค่นั้น
ได้แล้วได้แล้วลองไปเล่นดู
อันไหนกดตรงไหนก่อนเนี่ยพี่
กดsave preset save ไปก่อน
ไหนอันนี้เหรอ
save ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันที่สอง
ดูดิดูความกระตุกดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างซ้ายโอเค
นี่นะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ออกตัวเลยกระตุกเกิน
กดเลยนี่คือ save ตั้งชื่อก่อนได้1 2 3ก็ได้แล้วก็ save
โอ้โห
เอาไม่ได้อีกโอ้
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นรถ traffic ไง
อ๋อ
มันเป็นรถ AI มันจะเป็นเลือกได้แต่
โอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมขอลาเพียงแค่นี้ได้เลยกันนะครับผม
ถ้ามันคือรถที่หมดไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวผมจะ
ฮะ
มา stream ใหม่แล้วกันนะครับ วันนี้มัน
ใช่มีรถหมด
กระตุกไปหน่อย
รถบัส
นะครับ เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยแล้วกันนะวันนี้ขอลาไปก่อน
จบละ
ขอเล่นแบบชิวๆบ้าง <laughs> มันกระตุกเกินเดี๋ยวผมขอหาวิธีทำให้มันลื่นๆนะ
ชนจะสังเกตว่า
เกมอื่นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
เลือกได้
เกมนี้ก็ไปนี่คือแบบ
ต้องกด refresh
แปลกๆเลยกระตุกเกิน
เหรอมันมีคนอันนี้
บางที
เหรอ
เดี๋ยวมีคนออกอะพี่แบบว่าสมมติว่า
กด refresh ดิกด refresh ดิ
reset ที่ตรงไหนครับพี่
refresh ข้างล่างเดินมาลงมา
แถวๆจอยอะ
อันแรกอ่ะ
บนบนบนเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเมื่อกี้
เมื่อกี้อ่ะอันแรกอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เดินมาลงมานั่นแหละกด
กดเลย
กด refresh ก็หมายถึงการแบบให้มัน
รีใหม่
เออรีใหม่อะว่ามีรถคันไหนใช้ได้บ้าง
เพราะว่าบางทีเงี้ยแบบสมมติว่าอย่าง35 35มีสองคันในเซิร์ฟใช่ไหม
อืม
แต่จู่ๆไอ้สองคันนั้นมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้มันไม่อยู่ในเซิร์ฟแล้วก็ขับได้อะสองคันนั้น เรียกมาคัน
นี้ก็ได้พี่
ขับได้แล้ว
ใช่ไหม
และ34เราหายไปแล้วไง
เลยเลยของดีของดี
34มัน
กดจอยเลย
นี่นะพี่
รถขวัญใจอยู่แล้ว
เลย
โอ้ย34เราหายไปแล้ว
รอแป๊บนึง
ซูเปอร์ก็ได้อะ
เข้ามาแล้ว
ซูเปอร์อะไรอ่ะ
ซูเปอร์วาริส
อ๋อ ตัวนั้น70ตัว80ตัวตึง
อ้าวเป็นไรอ่ะอ้าวเด้งเฉยทำไมอ่ะ
ร้อยเน็ตกระจอก
ว้าย
โดนเล
เออคนเยอะนะวันนี้คนเยอะ
วันนี้คนเยอะ
เติมเต็มหรือเปล่าดูดี
คนอย่างเยอะ
ไม่รู้ค้างไปแล้วตอนนี้
ๆเรียบร้อย
เด้งพี่
ของเด้งเหรอ
ไม่มี DLC